ดแล้วก็ อึ๊บตัวนี้หมุนเข้า
อืมบ่ใส่ตัว
อ้อย1 กิโลมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
ขออนุญาตแอดมินกลุ่ม เจ้าของกลุ่มสมาชิกกลุ่มนะคะ
นะครับมันก็จะได้เบิ่งในความว่ามันแห้งมันละเอียดบ่
ส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อย
เนี่ยครับ
ที่หนองบัวแดงชัยภูมิ F5 Pro พัด
จับเบิ่ง <laughs> นี่เป็น
แห้งดีแล้วเนาะแห้งแท้ว่ะ
เนี่ย เนี่ยแห้งบ่ไปนี่
แห้งคักแห้งคักโอ้เสียงแข็ง
นี่ลังเทียมันเป็นเส้นนะเสียนะครับที่ผมว่านะตัวแห้งเราแห้งอยู่แล้วครับตัวนี้ มีน้ำเหลือบ่เอา <laughs> จับเบิ่งกันเนี่ย
แห้งดีแท้ สมพอพออย่างนั้นเนาะ
เออ
แห้งดีดีดีว่าซั่นคันบ่แห้งก็เออ โอ้มันสนไปจังซั่นติ มันสิด่าเด้เนาะคันแนวเฮาใส่เนาะ
เนี่ย ยังฮะเนี่ย
เออๆๆแม่นๆๆ
เห็นไหม ก็เส้นมันแข็งก็มีอยู่แต่ว่าเส้นที่มันแตกมันออกหมดแล้วล่ะครับเนี่ย
แม่น
เนี่ย
โอ้ยแห้งดีเดีย <laughs> แห้งก็ของไอ้หมูที่ไปปั้นน้ำเพื่อนอีก
อืมมันก็คนละยี่ห้อเนาะ
ก็ของหมูนั่นมันยี่ห้อไอ้นี่แหละแต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่า
นะ เก็บไว้ก่อน
รุ่นตั้งแต่23,000ผลว่า
นี่ครับ
อืม
อืม
คิดไหม
มีขวดนะขวดข้างหลัง พี่เอาขวดไหนมา
โอ้อ้อยหอมจังเลยเนี่ย
เอาบ่
หอมมาก
เอาแล้วค่ะมาตั้งนี่ได้กัน ตั้ง
หอมหอม
สีโอเค
สิโอเคบ่คือเพิ่นเนาะ
ดูจากภายนอกมันจะไม่สวยแต่สีสวยมาก
อืม
อ่ะยศกระช่างมันตรงนี้
F5 Pro พัดหนองบัวแดงชัยภูมิค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮอดแล้วพุ่นน่ะ
แต่มัน
พี่น้องมาเบิ่งนะมาซิมเด้อนั่นโอ้โหนั่นน่ะ
ขวดเท่าไหร่ก่อนตัวนี้จากที่สี่ก่อนเลย
220
220
220
220 ซีซีเด้
ค่ะเขาเขียนไว้อยู่
หอมหอมหอม
อ๋อว่าจะเอา200ได้220ต้น
เพิ่มปริมาณ
ว่าอยู่
หอมหอมหอม
ประมาณนี้แหละพี่บ่ต้องใส่เต็มก็ได้นะใส่แค่คอมันก็ได้
เด้
เดี๋ยวว่าเหลืออีก
ได้สามขวด
หอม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 
ก็ประมาณ700นั่น ถึงไหม660
ถึง3 ขวด
โลนึง
660
โอ้แต่สีในการขนาดบัดนี้นะ <laughs> อัน
สีโอเคอยู่ไหมวะ
โอเค
สีโอเคแล้วเนาะเนี่ยมัน